โอเค สวัสดีค่ะ
สิ้นหวังแล้วละ
แต่ว่ามันก็มีผู้ร้องได้อยู่แต่ว่าเพิ่นอาจจะแต่งตัวอยู่
แม่
เฮ้ย
ครับ
เพลงนี้อาจารย์สุทินผมไม่ต้องห่วงนะครับขอเพลงไหน
อาจารย์สุทินนี่ถือว่า รู้สึกว่า
ไม่ต้องห่วง ได้ทุกเพลงผมกล้าแข่งกับอาจารย์สุทินไม่รู้ ขอเพลงไหนได้เพลงนั้นเอาไหมกับผม
เดี๋ยวว่าพื้นคน
ลองขอที่ขอ
มาแม่หยังถามเจ้าของเจ้าของเสยอยู่แหม่โทษนะพ่อนะ
บอกว่าทะเบียนรถแม่หน่อยก็ยังบอกแต่เมื่อวานนี้
บ่ได้ซื้ออีหลีมันอยู่แต่ว่าบ่มีเขาก็เลยเสยเจ้าคือว่าข่อยจื้อหยังได้ในแม่
พละเมื่อยนำเป็นหยังคือบ่ฟังแหน่
ฟังจังได๋หูข่อย บ่ฟังอีหลีบ่ฟังอีหลี พอไปเปิดเบิ่ง2263เพิ่นว่าโอ้
ก็ยังว่าแม่หน่อยฝันว่าอันเขาเจ้ามาลักรถก็ยังว่า
คันไหนคัน
คันรถตู้นั่น
ทะเบียนหยัง
6314
<laughs> เฮ้ยซื่อๆแหมก็บ่เว้าอีหยังก็เฮ้ยซื่อๆบ่เป็นหยังดอกเว็บข่อยมันซื้อบ่ได้นำข้อยก็เลยบ่ซื้อข้อยเลยบ่สนใจหยัง
ได้ปะ
แม่นถ่ายคลิปอยู่
สวยไหม ย่องให้แน่
ให้ว่าบ่ ว่าแบบว่าบ่แบบบ่อายเด้อ คันอยู่ในแขนลูกอันใดก็งามเบิดขี้ร้ายก็งามเชื่อข่อยบ่ เจ้าเชื่อข่อยบ่คันอยู่ในแขนลูกเจ้าน่ะอันใดขี้ร้ายก็งาม
แต่ดูที่เขา
ไฟสีดาหมอกแล้วมากกะยาแต่ว่าเขาว่าเรื่องจริง <laughs> ขี้ร้ายก็งาม <laughs> มันแล้วแต่คนมักแม่ว่าซื่อๆของข่อยมักอะไรเรียบๆเบาๆ อย่าให้ข่อยใส่เด้ออย่าว่าอันนี้ใส่ให้หน่อยนี่ฮือ บ่เกินมื้อขาดทิ่มซื่อๆ
ว่าขาด
คนสวย
ไม่ใช่มันสวยอยู่แต่ละเขาจะความหมายว่าหนูทำงาน
มันเป็นเอ็นมันเป็นเอ็น
แม้กระทั่ง
ไม่ขาดง่ายๆหรอก
โอ๊ยอย่าว่า
ฮะ
แม่ฮัก
เจ้าคือว่าโรเล็ก
มันเป็นเอ็น
เจ้าคือว่าโรเล็กแข็งส่ำใด
ติดต่อบ้านน็อกดาวน์หรือยัง
นาฬิกาโรเล็ก
ทำไม
มือเดียว
เอ้ยโรเล็กโรเล็กไหนก่อน
อีเด้หมอนเฮ็ดให้อยู่
อันจริงๆแต่นี่ไม่รู้เอาซื้อมาแต่ภูเก็ตแต่น่าจะของปลอมแล้วแหละแต่ว่า
โรเล็กของผมหรือเปล่า
<laughs> ไม่แต่แกบอกซื้อมาภูเก็ตแล้วมันไปตรงนี้นะไอ้ตรงนี้มันไป
แม่นางงมงมดาวอยู่
ตรงนี้มันขาดแค่นั้นแหละ อันอื่นไม่เป็นไรนะ แต่โอ้ใส่ได้มือเดียว แบกเต้นเขาเต้นดึงเทื่อเดียวไปเลยค่ะ
แม่ฮักมีมาลัยไหนแม่ฮักทำอะไรหน่อยดิ
ฮะ มาเลยเต้ยก็อยู่นี่ไง
กลัวอะไร
กลัวอะไร เดี๋ยวพ่อลุงก็มา
อาชิตะก็อยู่
พ่อลุงเอารถขี่รถไหม
อุ้ยวันนี้ไม่ต้องห่วงที่จอดรถสบายมาก
มันที่จอดรถสบายอยู่แต่มันไกล
ฮะไม่ไกลนะ
ไกลนะข้างบน
ข้างบนไหน
จอดข้างในข้างล่างเหรอ
นี่ก็จอดตรงนี้เอง
เขาเอานั้นออกแล้วเหรอเอานะเอาลวดหนามออกแล้วเหรอ
เออ ลงมาจอดเลย
ใช่ว่าเขาลวดหนามออกให้แล้ว พอมาเมื่อเช้านี่โอ้โห เมื่อวานแล้วเป็นไงมั่งพระประแดง
ไม่ได้ไป
ร้อนไม่มีที่อยู่
โอ้ยเมื่อวานคนเยอะมาก
แล้ว มาที่นี่ หนาวไม่มีที่นอน
คนละแบบเลยเนาะ
โอ้โหดีนะลงรถมาเอาผ้าห่มลงมาก่อนด้วย
เมืองกรุงกับชนบทมันเป็นแบบนี้แหละ
เดี๋ยวอากาศเปลี่ยนตัวเองตายเลย ยิ่ง ไม่สู้อากาศด้วยชีวิตตัวนี้
ไม่ ไอ กรมอุตุเขาบอกอยู่แล้วอุณหภูมิมันจะลดลง1-2 องศา
เข้าใจอยู่แต่เข้าใจไหมเราเจอร้อนๆมาจากกรุงเทพไหม อะไรเนี่ยไปมุดอะไรมา
ฮะ จริงน่ะไปมุดใต้เวทีมา
หรือเป็นที่เสื้อ ไม่นะ
ฮะ
มาไปให้แล้วเนี่ย
ฮะ
เป็นเบื้องหลังเลย
เป็นไร
ไปมุด
ไปมุดยังมา
ใต้เวทีมา
เนี่ยเบิดแถบเลยนี่ รูปไปแล้วนะครับผ่ารูปไปแล้วเนี่ย คำว่าได้ก็ถอดเสื้อไปซุ่มน้ำ
ฝุ่นเหรอ ฝุ่นเหรอ
ฝุ่น
ไปมุดใต้เวทีตรงไหนวะเนี่ย
ก็ผ้านั่นแหละแม่
โอ้ย
ดูเสื้อพ่อกันชัยเมื่อวานเสื้อสีขาวแต่เปื้อนหมด
เอาจริงนะ
มีไฟผ้าใส่เสื้อสีขาวไปงาน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาซักออก
สีขาวเขาแนะนำเอาไว้ให้ใส่ไปงานบุญ
อย่าว่าแต่สีขาวเหอะสีแบบนี้ก็เปื้อนหมดกัน
สีอ่อนๆไง
ให้คอยบอกว่าเสื้อองค์อิงก็ใส่เทื่อเดียว
ฮะ ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ว่าอยากใส่นะอยากใส่แต่ใส่ครั้งเดียวแล้วมัน เสียดายเสื้อ
ใช่ไหมมันเสียดายใช่ไหม
ก็ได้
เก็บเป็นคอลเลกชัน
ไม่มันเสียดายจริงๆนะใส่ครั้งเดียวแล้วแบบ เออพี่ละ แถบนี่สิ เปื้อนเอาเปื้อนอีหยัง
วันนั้นดูในคลิปบอกว่าคนเนี้ยมีคอลเลกชันของอุ๋งอิงทุกอัน
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็มีเยอะอยู่
ไม่
เก็บเอาไว้ให้วันที่ว่าเราจะต้องได้ใช้ เพื่อการกุศลในอนาคต มันต้องมีแหละสักวันหนึ่ง
เอาไปอะไรประมูลดิ
ก็ไปประมูลไว้ทำบุญไงไปลูกสาวทำบุญไง จากแม่ฮักออสเตรเลียประมูลเสื้ออุ๋งอิง 100,000 บาท ขอบคุณค่ะขอบคุณยังขอบคุณยัง
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ เออ จากแม่ฮัก เกาหลีประมูลกระเป๋า
200,000
100,000 บาทเดี๋ยวโอ้ย แถมเลย
จกตาสุด
เอา ไม่เราซ้อมไว้ก่อนไงเราซ้อมไว้ก่อนคือเรามีทุกอย่างเราซ้อมไว้
โอ้ยล็อกไม่ไหวเด้นี่
เอา ไม่วันที่จะต้องทำบุญที่แบบว่าเอ้ยมันต้องมีสักวันหนึ่งเผื่อจะสร้างโบสถ์พระสร้างเงิน อะไรใหญ่ๆขึ้นมาน่ะ
แม่หน่อยอยากได้พญานาค
อยากได้พญานาค
องค์อันนี้ สี
จังใดอยากได้พญานาคจังใด
อยากสร้างองค์พญานาค
เอออยากสั่งก็ว่าอยากสั่งว่าไหมอยากได้
อยากได้
<laughs> อยากได้เขาหามาให้เจ้าจะสิแบกไปน้ำบ่
อยากสาม อยากสาม
เอออยากสร้างเพิ่นอยากสร้างองค์ปู่ศรีสุโธกะ
ปู่ศรีสุโธบ่
กับแม่ย่าปทุมมาถ้าสร้างแต่ปู่เพิ่นก็บ่ได้ต้องสร้างย่านำ
สร้างแต่ปูไม่ได้ต้องสร้างงาน
เออสร้างปู่แล้วก็ต้องสร้างย่านำอันนี้ก็
ไปเลย
มันก็ต้องถามว่าลาและโอกาสคือจังบอสเพิ่นว่าหั่นล่ะ นี่ยืมคำบอสมาเว้าเนาะ รอเวลาและโอกาส <laughs> จัดสรรเอง
จริงนะไม่
จริงๆถามว่าเราอยากสร้างไหมอยากสร้างอันนี้แม่หน่อยเข้าใจแม่หน่อยว่าอยากได้อยากสร้างอยากแปลงเพิ่นเบิ่นเนาะถึงเวลาเฮาอยากมีเฮามีเฮาพอมีแต่เฮาก็อยาก
เพิ่นแค่ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเพิ่นก็สร้างเพิ่นได้แล้ว
โอ้ อย่าข่อยขอร้องข่อยขอร้องเลยเรื่องรางวัลที่หนึ่งนี่
แม่หน่อยจะไปรอทำไมรางวัลที่หนึ่ง
เป็นสิว่าถึงรางวัลที่หนึ่งแล้วเฮาสร้าง มันถึงโอกาสแล้วคือมัน
ไม่
จะมีคนมาโห่
พี่แองจี้หนูเป็นคนอย่างหนึ่งนะ หนูไม่อยากใช้คำว่า ไส้ดวงหมองนั่น
แล้วก็เอาไปสร้าง
แล้วเอาไปสั่ง
มันจะบ่เหลือ
หนูอยากได้ที่แบบว่าเอ้ยแม่มีงบอยู่500,000เด้อนี่เนาะ ไปปรึกษาว่าสิเฮาสิสร้างไสหม่องใดนี่นะเฮาศรัทธาหม่องใดนะ แล้วก็ไปปรึกษาเพิ่นว่ามีงบ500,000เฮาก็จังเตา พี่น้องเฮาเอาว่าสร้างนี่เนาะ ดีบ่ปรึกษากันจังซี่มันสิใครกว่าที่แบบว่าโอ๊ยถูกเลขล้าน2 ล้านแล้วมาสร้างอุ้ย
เพิ่นให้อยู่แล้ว
สองกุ้งนี่พูดเก่งจริงๆนะ
แม้นอันให้เพิ่นให้อยู่แล้วแต่ว่าเฮาตั้งงบจากของเฮาต่างหากจากตังในกระเป๋าเราสดๆจังซี่หั้นน่ะบ่แม่นว่าถ้าแต่โอ้ถ้าโชคชะตา
ไปสันปะไปนำกัน
ไปไส
ไปใส่อะ
ไปสร้าง
ไปสร้างไสเจ้าคิดว่าเจ้าสิสร้างแจใดหม้องใด
ผู้ใดอยู่ในวัดบ้าน
บ้านน้องพูน่ะ
ป๊า
ประตูข้างหน้านะให้บ้อง
ให้
เขาสร้างไว้นะ
ให้ข้อยว่าเด้อมื้อหน้าข้อยย่างออกมาฮอดหน้าวัดซื่อๆ ข้อยย่างเอากุญแจรถมาให้ไผบ่รู้กุญแจรถเขาเจ้าเสียแล้วย่างมาฮอดหน้าวัดแล้วข้อยก็ย่างกลับเห็นแต่สระน้ำแล้วก็ย่างกลับ
อันละตรงสระน้ำเห็นบ่ที่พี่
ตรงสระน้ำนั่นล่ะ
เออ
เป็นเสากลมๆนี่แหละ
ยังไม่เสร็จใช่ไหม ก็
ตรงนั้นเป็นโบสถ์
แนะนำบอกว่าหรือว่า